ไอ้หุ่นเชิด มึงทำกับกูได้ไง
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมได้เข้ามาในป่าเขาลูกนี้นะ ผมรู้สึกว่าจะมีคนนะครับ เข้ามาข้างในนี้เนี่ยจำนวนหนึ่ง ผมไม่แน่ใจนะว่าพวกเขาเนี่ยเข้ามาทำอะไรกัน แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นพวกที่ไม่หวังดีนะ ถ้าเกิดว่าผมเจอเนี่ย ผมจะหาเบาะแสจากพวกเขาดูก่อนนะ มันอาจจะเกิดผลเสียกับผมในภายหลังนะ ถ้าผมไม่ลองดูก่อน ผมจะให้แน่ใจที่สุดว่ามันไม่อันตรายต่อผมในภายหลัง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีปัญหากับผมในภายหลังเนี่ย ผมจะไม่เข้าไปยุ่งนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนอื่นนะครับ ผมก็ไม่อยากให้มันยุ่งยากไปกว่านี้นะ เอาเป็นว่าเราเนี่ยไปหาตัวพวกมันก่อนดีกว่าครับ เผื่อว่าผมเนี่ยจะได้ทราบอะไรหลายๆ อย่างมาด้วย มันเป็นผลดีกับผมมากเลยนะ แต่ผมตามไปดูก่อน เอาล่ะ ผมจะเดินทางไปแล้ว ฝากทุกๆ ท่านเนี่ยที่ชื่นชอบในตัวผมเนี่ย ฝากไลค์แชร์ให้กับผมกันด้วยนะครับ เริ่มจะหนาวแล้วนะ ตอนนี้เนี่ย ผมบอกว่า บอกได้เลยนะว่า 6 โมงแล้ว ในป่าเนี่ย มันเริ่มจะมองไม่เห็นแล้วนะ อย่างที่รู้กันอยู่ครับ หลังจากที่อาทิตย์ตกดินเนี่ย อันตรายเนี่ยสามารถเกิดได้ทุกเมื่อนะ ถ้าเกิดว่า แสงเนี่ยเข้ามาไม่ถึงป่าแล้วเนี่ย แน่นอนครับ เราจะกลายเป็นเหยื่อของพวกสัตว์ป่าแทนนะ หรือเรียกอีกอย่างว่ากลายเป็นเป้าหมายของพวกมันนะครับ ดังนั้นผมจะต้องระวังเป็นพิเศษครับ ดูเหมือนว่า ตรงนี้เนี่ยจะ ทึบเป็นพิเศษเลยนะครับ เหมือนว่าแถวนี้เนี่ย จะมองแทบไม่เห็นแล้ว ผมเนี่ย เมื่อกี้จะได้ยินเสียงบางอย่างนะ
เฮ้ย
ไง
ไอ้หุ่นเชิด มันจะปลดเทมมึง ไปมาเป็นข้ารับใช้กู มึงต้องมาเป็นข้ารับใช้กู แล้วมึงจะจำไว้ว่า ถ้ามันปลุกจิตขึ้นมาแล้ว มึงจะทำอะไรกูไม่ได้ กูเป็นนายมึง มึงต้องอยู่ใต้ตีนกูตลอดไป
น่ากลัวนะครับ
ชอยา สิทอด้วยบอยชอยา
เฮ้ย
มึงสู้กูเหรอ โลกเหรอ ฮะ ไอ้หุ่นเชิด กูเป็นคนปลุกจิตมึง มึงสู้กูได้ไง
แกทำไม
กูเป็นนายมึง
แกทำไม
เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่กู อีนางมันไร้สนะ เฮ้ย ไอ้หุ่นเชิด มึงอย่านะ กูเป็นคนปลุกจิตมึง ไอ้เหี้ย มึงอย่าคิดจะมาลองกับกู มึงอย่า กูเป็นคนปลุกจิตมึง มึงต้องอยู่กับกู
ถ้ามึงเข้ามากูจะเฟี้ยง
มึงต้องอยู่กับกู
มึงถอยไป
มึงจะเป็นทาสรับใช้กู
มึงถอยไป ไม่งั้นกูจะเฟี้ยงมึง
กูเป็นนายมึง กูเป็นนายมึง มึงจำไว้ว่ากูเป็นนายมึง
แล้วทำไมวะ
มึงต้องรับใช้กู มึงต้องรับใช้กู เข้าใจไหม
เข้าใจ
มึงวางไอ้เหี้ยนี้ลง มึงวางลง มึงนั่งลง มึงต้องเป็นข้ารับใช้กู เดี๋ยวกูจะปล้ำมึงให้หายใจ ตา มึงเอาอีกแล้วใช่ไหม โอเค ฮะ มึงจะลองใช่ไหม
ใช่ มึงนอนลงดิ นอนลงดิ
มึงจะลองดีใช่ไหม
มึงนอนลงดิ
มึงจะลองดีใช่ไหม
ใช่
มึงจะลองดีใช่ไหม เอ้ย โทษนะ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เจอกูแน่
เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย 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 ไอ้หุ่นเชิด มึงทำกับกูได้ไง
เฮ้ย หุ่นเชิดมันเนี่ยบ้าไปแล้ว มันแบบนี้แล้วนะ
มึงตื่นแล้วมาสู้กับกู มึงตื่น มึงตื่น มึงแน่จริงขึ้นมาสู้กับกู มึงตื่น แน่จริงมาสู้กับกู มึงเป็นหมอผีไม่ใช่เหรอ มึงตื่น มึงตื่น มึงตื่น
หุ่นเชิดมันเดินไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปแล้ว ไม่ได้แล้ว หุ่นเชิดมันเนี่ยเกิดอาการคลั่งไปแล้ว ไม่ไหวจริงๆ นะ มันคิดจะปลุกชีพเนี่ย แต่ว่ามันไม่มีความสามารถพอที่จะคุมขังหุ่นเชิดตัวเองให้ได้ จึงต้องจบด้วยตัวเองเลยครับ ก็สมน้ำหน้ามันนะ ต้องบอกว่าหน้ามันเนี่ยคงไม่เหลือแล้วเมื่อกี้เนี่ย ย้ำๆ ไปเลยนะ ผมเห็นเนี่ย อันตรายจริงๆ ครับ ผมไม่เอาด้วยคนหนึ่งแล้ว ขอผ่านนะเรื่องแบบนี้